ไลฟ์ใหม่ไลฟ์ใหม่ เมื่อกี้ลืมใส่ไมโครโฟนนะคะ สวัสดีเย็นวันพุธค่ะ อุ้ยลืม เดี๋ยววันนี้ก้อยจะพามาดูกระบะอีซูซุนะคะ แล้วก็มีกระบะอีซูซุเข้ามาใหม่ด้วย เผื่อใครนะคะที่กำลังตามหารถกระบะอีซูซุอยู่นะคะ ตอนนี้ของก้อยมีเข้ามาใหม่หลายคันเลย ทั้งเกียร์ออโต้ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นเกียร์ manual ธรรมดาก็มีค่ะ มีทั้งแบบก็แบบ4ประตูนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูรถกันค่ะ มืดนิดนึงนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันดี เหมือน Wi-Fi มาไม่ถึง คันแรกเลยค่ะ อันนี้เหมือนก้อยเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นกระบะ Isuzu นะคะ X Series นะคะ Spec Cab ค่ะ